นี่เป็น สิมีการฉลองอุโบสถใหม่ของวัดป่าสักดาราม ตำบลท่าม่วง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สวยงามมากจ้าพี่น้อง อยากให้มาชมเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างด้วยความประณีตมากๆ เลยจ้ะ ดูความอลังการสวยงามเนาะ คือยาวไปเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้เด้อ ยาว มีรอบเลยค่ะ รอบอุโบสถก็คือจะเป็นแนวๆ นี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอุโบสถใหม่ งามบ่พี่น้อง งามแฮง มื้อนี้คือว่าเป็นช่วงการเตรียมงานเนาะจ้ะ วันบวชชีพราหมณ์คืออีก 5 วันที่สิฮอด แล้วก็สิมีการฉลองยาวไปฮอดอีกทั้งเบิด 7 วันนะจ๊ะ สวยงามแฮง จริงๆ วัดเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็สวยงามอลังการใหญ่โตมากค่ะ ข้างในเนี่ยพื้นที่กว้างขวางมาก สร้างโดยหลวงปู่สมสิทธิ์ หลวงปู่สมสิทธิ์ก็เป็นพระที่ทุกคนในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ให้ความเคารพนับถือนะคะ รวมถึงในจังหวัดอื่นๆ ด้วยจ้ะ นี่เป็นพระธาตุ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหม่องอื่นต่อเด้อ พระธาตุกำลังก่อสร้าง กว้างขวาง เดินรอบบ่ไหวอะจ้ะ เพราะพื้นที่กว้างขวางมาก นี่เขาก็จัดแบบนี้นะคะ ยาวไปประมาณสัก 10 กิโลอะค่ะ
ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ